ในปี 1235 หญิงสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดก็ถูกนำตัวมาประหาร ซึ่งนักบวชเนี่ยก็ใช้ความรู้จากคัมภีร์โซโลมอนในการตัดสินโทษพวกเธอ ในตอนนั้นหญิงสาวคนหนึ่งกลัวมากเลยสารภาพว่าตนเป็นแม่มด โดยหวังว่านักบวชจะละเว้นโทษของเธอ ส่วนอีกคนเนี่ยก็บอกว่านักบวชจะต้องถูกไฟนรกแผดเผา พอได้ยินดังนั้นนักบวชเนี่ยก็สั่งประหารพวกเธอในทันที หลังจากถูกแขวนคอทหารก็นำร่างของพวกเธอไปถ่วงน้ำก่อนที่ทหารเนี่ยจะเดินออกไป นักบวชก็บอกว่าให้เขานำร่างแม่มดกลับขึ้นมาประกอบพิธีกรรมโซโลมอนเพื่อสะกดวิญญาณของพวกเธอ ทหารที่ไม่เชื่อเนี่ยก็บอกว่าพวกนางตายแล้วและไม่มีทางที่ใครจะรอดจากการลงโทษอันโหดร้ายนี้ได้ ตกดึกนักบวชเนี่ยก็กลับมาดึงร่างแม่มดขึ้นจากน้ำเพื่อประกอบพิธีกรรม ระหว่างที่กำลังสวดมนต์ร่างของแม่มดเนี่ยก็เคลื่อนไหวอย่างน่าสยดสยอง ขณะที่กำลังดึงศพสุดท้ายขึ้นมา เขากลับถูกบางอย่างกระชากลงจากสะพาน นักบวชคลานขึ้นมาจากน้ำแล้ววิ่งกลับไปที่คัมภีร์เพื่อค้นหาบทสวดที่จะขับไล่แม่มด แต่ทว่าแม่มดกลับกระโดดขึ้นมาจากก้นแม่น้ำและใช้พลังเผาคัมภีร์ทิ้ง จากนั้นก็จับนักบวชโยนลงจากสะพานเหมือนกับที่เขาได้ทำกับพวกเธอ ภาพตัดมาในปี 1332 ในยุคสงครามครูเสดขณะที่ทหารหลายพันนายกำลังเตรียมพร้อมทำสงคราม อัศวินบีเมนและเฟนสันเพื่อนของเขาก็กำลังพนันกันว่าใครจะฆ่าศัตรูได้มากที่สุด ไม่กี่นาทีต่อมาสงครามเนี่ยก็เริ่มขึ้น ทั้งสองเป็นทหารที่มีฝีมือฉกาจพวกเขากำจัดศัตรูของศาสนาจักรไปมากมาย และตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยก็ต่อสู้ในสงครามหลายครั้ง และได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรือฤดูใด พวกเขาก็พร้อมที่จะทำสงครามเพื่อกำจัดศัตรูของพระเจ้าให้สิ้นซาก แต่ในปี 1344 กองทัพเนี่ยก็ได้บุกทะลวงเข้าไปในเมืองสเมอร์นา ขณะที่บีเมนเนี่ยกำลังฟาดฟันศัตรู เขาก็เผลอแทงดาบเข้าไปในร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ในตอนนั้นพวกเขาเนี่ยก็ตระหนักได้ว่าสถานที่แห่งนี้มีเพียงผู้คนที่ไร้ทางสู้ หลังจากเสร็จภารกิจบีเมนเนี่ยก็เดินไปต่อว่านักบวชถึงความโหดร้ายที่เขาสั่งให้ทหารเข่นฆ่าผู้หญิงและเด็ก ซึ่งนักบวชเนี่ยก็กล่าวว่าสิ่งที่เขาทำมันคือประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งบีเมนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่ามันเป็นพระเจ้าจริงๆหรือที่กำลังนำทางเขาอยู่ พูดจบบีเมนและเฟนสันที่หมดศรัทธาเนี่ยก็เลือกที่จะออกจากกองทัพ1เดือนต่อมาขณะที่ทั้งสองเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปที่ชานเมืองสตีเรียก็ได้พบกับบ้านหลังหนึ่งพวกเขาจึงคิดที่จะไปขอค้างคืน แต่พอไปถึงพวกเขากลับไม่พบใครเลย ระหว่างที่กำลังสำรวจบ้านก็ได้พบกับศพเจ้าของบ้านที่ร่างกายเต็มไปด้วยตุ่มหนองจากโรคระบาด โดยความกลัวทั้งสองเนี่ยจึงเลือกที่จะเผาบ้านหลังนั้นทิ้งและเดินทางต่ ไม่นานพวกเขาเนี่ยก็มาถึงเมืองบีเมนต้องการไปที่เมืองเพื่อหาเสบียงแต่เฟนสันอยากอ้อมไปเพราะกลัวว่าจะมีคนรู้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทหารหนีทัพแต่ด้วยความจำเป็นพวกเขาจึงเลือกที่จะเข้าไปในเมืองพอมาถึงทั้งสองเนี่ยก็ได้เห็นผู้คนที่กำลังทุกข์ทรมานจากโรคระบาดขณะที่เฟนสันเนี่ยกำลังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นโยฮันที่ได้ยินเนี่ยก็ตอบว่ามันคือการโรคตอนนี้มันแพร่กระจายไปทุกที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายและมันก็ยังไม่มีวิธีรักษาระหว่างที่บีเมนเนี่ยกำลังซื้อม้าเด็กเลี้ยงม้าที่ช่วยขนของก็ดันทำดาบอัศวินของเขาตกทำให้พ่อค้าเห็นตราบนดาบบีเมนที่ร้อนใจก็รีบไปหาเฟนสันเพื่อหนีออกจากเมืองขณะที่กำลังจะขึ้นม้าพวกเขาเนี่ยก็ถูกทหารล้อมเอาไว้แต่ด้วย skill การต่อสู้ที่ผ่านสนามรบมามากมายทั้งสองก็สามารถเอาชนะทหารพวกนั้นมาได้แต่ทว่าพวกเขากลับถูกล้อมด้วยพลธนูบีเมนที่รู้ว่าเป็นฝ่ายเสียเปรียบเนี่ยก็ยอมแพ้เพราะเขาเองก็ไม่อยากเสียพวกพ้องระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังถูกนำตัวไปขังบาทหลวงเดเบลแซกก็หยุดพวกเขาไว้และขอดูตราบนดาบเมื่อเห็นสัญลักษณ์เขาเนี่ยก็พาทั้งสองไปหาพระคาร์ดินัลซึ่งเราเนี่ยก็จะได้เห็นสภาพที่น่าเวทนาที่เกิดจากการโรคเดเบลแซกกล่าวว่าความชั่วร้ายนี้เป็นคำสาปของแม่มดดำจากนั้นพระคาร์ดินัลเนี่ยก็กล่าวว่าเขาอยากให้บีเมนนำตัวแม่มดไปยังเซวแลกเพื่อใช้คัมภีร์โซโลมอนทำลายคำสาปของนางซึ่งบีเมนเนี่ยก็ถามว่าทำไมต้องเป็นพวกเขาพระคาร์ดินัลเนี่ยก็บอกว่าเพราะทหารส่วนใหญ่ตายจากโรคร้ายจนหมดพร้อมกับบอกว่าเดเบลแซกและอัศวินโยฮันจะร่วมเดินทางไปกับพวกเขาด้วยบีเมนที่หมดศรัทธากับศาสนาจักรก็ปฏิเสธที่จะช่วยพวกเขาทำให้ทั้งสองถูกโยนเข้าห้องขังและได้พบกับหญิงสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดไม่นานเฟนสันเนี่ยก็หัวเราะขึ้นมาเพราะนึกถึงสีหน้าของบาทหลวงที่ถูกบีเมนปฏิเสธซึ่งเฟนสันเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาทำหน้าเหมือนกับมีใครฉี่ใส่ขันน้ำมนต์แน่เล่นเอาบีเมนถึงกับขำลั่นกลางดึกบีเมนเนี่ยก็สะดุ้งตื่นและเห็นว่าหญิงสาวกำลังเจ็บปวดจากบาดแผลของเธอรุ่งขึ้นด้วยความสงสารหญิงสาวบีเมนเนี่ยก็บอกกับเดเบลแซกว่าเขาจะพาแม่มดไปที่วิหารจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ช่วยกันวางแผนเส้นทางบีเมนต้องการใช้เส้นทางลัดผ่านป่าแต่โยฮันเนี่ยก็เตือนว่าถ้าเข้าไปในป่าบอมบูธอาจไม่ได้กลับออกมาบีเมนจึงถามบาทหลวงว่าพอจะรู้จักใครที่เคยเดินทางไปเซวแลกไหมเช่นพ่อค้านายพลานหรือหัวขโมยพูดจบบาทหลวงเนี่ยก็พาไปหาฮากามาที่ถูกจับโทษฐานที่เขาหลอกลวงผู้อื่นบีเมนเสนออิสรภาพให้กับฮากามาโดยแลกกับการที่เขาต้องนำทางไปที่วิหารหลังจากตกลงเสร็จพวกเขาก็ไปหาแม่มดเพื่อนำตัวไปขึ้นรถม้า ระหว่างทางบาทหลวงเนี่ยก็บอกว่าแม่มดหลับอยู่เพราะถูกวางยาในอาหารแต่ทว่าพอพวกเขาเข้าใกล้แม่มดเธอกลับตื่นขึ้นและโจมตีบาทหลวงโชคดีที่เฟนสันและบีเมนจับเธอไว้ได้ทันจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ขังเธอไว้ในกรงและออกเดินทางขณะเดียวกันพระคาร์ดินัลก็ได้เสียชีวิตลงระหว่างการเดินทางโยฮันเนี่ยก็ถามว่าท่านพบนางที่ไหนบาทหลวงเนี่ยก็บอกว่าเธอกำลังเดินอยู่คนเดียวและพึมพำภาษาแปลกๆโยฮันเลยถามว่านั่นคือวิธีที่ท่านตัดสินว่านางเป็นแม่มดหรือบาทหลวงอธิบายว่าทุกที่ที่นางไปจะมีโรคระบาดตามมาและพอเธอมาถึงกามโรคก็แพร่กระจายไปทั่วเมืองโยฮันที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็บอกว่าหมู่บ้านของเขาเด็กสาวไม่เคยเดินผ่านแต่กามโรคก็ยังมาถึงขณะเดียวกันเฟนสันเนี่ยก็เตือนบีเมนว่าพวกเขากำลังถูกตามพอรู้แบบนั้นพวกเขาเนี่ยก็จอดรถม้าทิ้งไว้เมื่อชายแปลกหน้ามาถึงก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นบีเมนเนี่ยก็เอาดาบจ่อเขาไว้และถามว่าเขาเป็นใครมาที่นี่ทำไมชายหนุ่มตอบว่าเขาชื่อคายเป็นลูกชายของอัศวินที่อาศัยอยู่ในโบสถ์และเขาก็เป็นผู้ช่วยทำพิธีของพระคาร์ดินัลเหตุผลที่เขาตามมาก็เพราะต้องการร่วมเดินทางไปกับพวกเขาด้วยและอยากให้บีเมนแต่งตั้งเขาเป็นอัศวินเฟนสันได้ยินเนี่ยก็หัวเราะเยาะเขาคายที่ไม่ชอบให้ใครดูถูกเนี่ยก็พูดจายั่วยุจนทำให้เฟนสันโกรธจัดและตัดสินใจที่จะสอนบทเรียนให้กับเขาพูดจบพวกเขาเนี่ยก็ดวลดาบกันขณะที่สู้กันเฟนสันเนี่ยก็ไม่อ่อนข้อให้และแสดงให้เห็นว่าประสบการณ์ของเขาเหนือกว่าบีเมนเห็นแบบนั้นก็เข้ามาหยุดการต่อสู้แล้วตัดสินใจที่จะพาคายไปด้วยตกเย็นบีเมนเนี่ยก็นำอาหารไปให้แม่มดซึ่งเธอเนี่ยก็แนะนำตัวว่าเธอชื่อแอนนาและเธอกลัวเดเบลแซกซึ่งบีเมนเนี่ยก็เดาได้ว่าเขาเป็นคนทำร้ายเธอจากนั้นแอนนาเนี่ยก็ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไปถึงวิหารเพราะเธอเคยเห็นเด็กสาวในหมู่บ้านที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดถูกชาวบ้านนำก้อนหินใส่กระเป๋าของเธอแล้วให้เดินลงแม่น้ำถ้าตายทุกคนเนี่ยจะเชื่อว่าเธอคือมนุษย์แต่ถ้ารอดเธอจะถูกเผาเมื่อเห็นความกลัวในดวงตาของเธอบีเมนก็นึกถึงหญิงสาวที่เขาสังหารเขาเลยสัญญาว่าเธอจะได้รับการตัดสินอย่างยุติธรรมและเรื่องโหดร้ายแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเธอคุยเสร็จบีเมนเนี่ยก็กลับมาที่แคมป์เดเบลแซกก็เตือนเขาว่าอย่าฟังเรื่องที่เธอพูดเพราะแม่มดจะชักจูงพวกเขาให้ฆ่าฟันกันเองตกดึกขณะที่โยฮันเฝ้ายามเป็นกะแรกบาทหลวงเนี่ยก็เดินมาอยู่เป็นเพื่อนโยฮันที่เห็นแอนนาคล้ายกับลูกสาวที่ตายไปจากโรคระบาดก็รู้สึกไม่พอใจที่เธอถูกกล่าวหาทั้งๆที่ยังไม่มีความผิดโยฮันที่รับไม่ได้เนี่ยก็กำลังจะเดินออกไปแต่ทว่าแอนนากลับร้องไห้อ้อนวอนเพื่อไม่ให้เขาไปโยฮันใจอ่อนก็เดินเข้าไปใกล้เพื่อหวังจะปล่อยเธอแต่เธอกลับดึงเขาชนลูกกรงส่วนเดเบลแซกที่วิ่งเข้ามาช่วยก็ถูกเธอใช้ไม้กางเขนแทงมือเมื่อคนอื่นๆมาถึงก็พบว่าแอนนาได้หนีไปแล้วจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ออกค้นหาเธอจนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่นานพวกเขาเนี่ยก็เห็นหญิงสาววิ่งผ่านลานหมู่บ้านแต่พอพวกเขาล้อมเธอไว้ก็พบว่าเธอไม่ใช่คนที่พวกเขาตามหา จู่ๆคายเนี่ยก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งไปอีกทางซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ตามเธอมาถึงคูน้ำที่มีทางเดินเป็นเขาวงกตพวกเขาแยกกันไปและคายเนี่ยก็พบว่าที่นี่คือสุสานขณะที่ค้นหาโยฮันเนี่ยก็ได้ยินเสียงลูกสาวดังออกมาจากสุสานและเริ่มเห็นภาพหลอนโยฮันตามเสียงนั้นไปแต่แล้วเขากลับพุ่งใส่ดาบของคายพอคนอื่นๆมาถึงคายเนี่ยก็อธิบายว่าโยฮันไม่เห็นเขาแล้วเอาแต่เรียกชื่อเด็กสาวคนหนึ่งจากนั้นเฟนสันเนี่ยก็พบเอนนาที่หลบอยู่เธอพุ่งเข้ามาโจมตีเขาแต่บีเมนเนี่ยก็เหวี่ยงเธอออกไปพอรู้ว่าทำอะไรไม่ได้เธอเนี่ยก็ขอร้องว่าอย่าพาเธอกลับไปหานักบวชเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาเนี่ยก็จัดพิธีศพให้กับโยฮันหลังจัดพิธีเสร็จเดเบลแซกเนี่ยก็บอกกับบีเมนว่าแม่มดเป็นคนฆ่าโยฮันและเตือนคนอื่นๆว่าอย่าพูดเรื่องส่วนตัวให้เธอได้ยินเพราะแม่มดจะใช้มันเป็นจุดอ่อนทำร้ายพวกเขาซึ่งบีเมนเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อสิ่งที่บาทหลวงพูดมากนักแม่มดที่ได้ยินเนี่ยก็ยิ้มเยาะเย้ยเดเบลแซกไม่นานพวกเขาเนี่ยก็มาถึงสะพานข้ามหุบเขาที่เก่าแก่และพร้อมที่จะขาดได้ทุกเมื่อบีเมนตัดสินใจจะข้ามไปก่อนซึ่งพอข้ามไปได้พวกเขาก็ช่วยกันเอารถม้าข้ามมาอีกฝั่งแต่ทว่ารถม้ากลับหนักเกินไปทำให้คายเนี่ยเกือบตกไปในเหวในจังหวะที่คายเนี่ยกำลังจะตกลงไปแอนนาก็จับแขนเขาไว้โดยมือข้างเดียวและในที่สุดพวกเขาเนี่ยก็นำรถม้าข้ามมาได้พร้อมกับสะพานที่พังลงพอดีเมื่อพวกเขาเดินเข้ามาในป่าบอมบูดก็มีหมอกหนาปกคลุมไปทั่วจนพวกเขามองไม่เห็นทางบีเมนจึงเลือกตั้งแคมป์จนกว่าหมอกจะจางลงระหว่างที่ทุกคนเนี่ยหลับฮากามาก็แอบมาที่รถม้าเพื่อจะฆ่าแม่มดเพราะเขาคิดว่าเธอคือต้นเหตุของทุกอย่างขณะที่กำลังจะลงมือบีเมนและเฟนสันเนี่ยก็เข้ามาขวางเขาไว้แต่จู่ๆแม่มดเนี่ยก็ส่งเสียงหอนออกมาไม่นานเสียงหมาป่าเนี่ยก็ดังขึ้นเมื่อรู้ว่าหมาป่าเนี่ยกำลังใกล้เข้ามาบีเมนก็สั่งให้ทุกคนฆ่าพวกมันให้ได้มากที่สุดพูดจบพวกเขาเนี่ยก็ถูกโจมตีแต่หลังจากต่อสู้กับหมาป่าจนหมดก็มีเสียงหอนดังขึ้นมาอีกครั้งบีเมนจึงสั่งให้ทุกคนถอยแต่ขณะที่กำลังหนีฮากามาก็ถูกหมาป่าพุ่งใส่จนตกจากม้าและถูกหมาป่ารุมทำร้ายอย่างไร้ความปราณีเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ทุกอย่างจบลงบีเมนที่เหลืออดเนี่ยก็หยิบหน้าไม้ขึ้นมาเพื่อจะสังหารแม่มดแต่เดเบลแซกเนี่ยก็ห้ามเขาพร้อมกับบอกว่าหากไม่ทำพิธีโรคระบาดจะไม่หายไปและผู้คนอีกมากก็จะต้องตายบีเมนไม่สนใจและผลักเขาออกไปเฟนสันจึงเข้ามาหยุดเขาและบอกว่าพวกเราถึงเซวแลกแล้วหลายชั่วโมงต่อมาพวกเขาเนี่ยก็มาถึงวิหารแต่ไม่มีใครออกมาเปิดประตูทำให้คายเนี่ยต้องมุดผ่านช่องเล็กๆเพื่อเข้าไปเปิดประตูให้บาทหลวงนำทางพวกเขาไปยังโบสถ์เพราะคิดว่าบาทหลวงคนอื่นๆจะอยู่ที่นั่นแต่พอเข้ามาด้านในพวกเขาเนี่ยก็พบว่าบาทหลวงทั้งหมดได้เสียชีวิตจากกาฬโรคหมดแล้วเดเบลแซกที่สิ้นหวังเนี่ยก็คุกเข่าสวดมนต์เพื่อขอความเมตตาจากพระเจ้าบีเมนที่เห็นว่ามันไร้ประโยชน์ก็เข้ามาขัดจังหวะเขาในตอนนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังขึ้นพอดีเบลแซกเดินเข้าไปใกล้บาทหลวงก็ชี้ไปที่คัมภีร์โซโลมอนแล้วเสียชีวิตไป เดเบลแซกเปิดคัมภีร์ก็เห็นว่าสำเนาเล่มนั้นมีพิธีกรรมและคาถาที่ใช้ต่อสู้กับความมืดได้บีเมนเนี่ยก็ถามขึ้นมาว่าท่านสามารถทำพิธีได้หรือไม่พูดจบพวกเขาเนี่ยก็เดินออกจากโบสถ์เพื่อไปประกอบพิธีกรรมเมื่อแม่มดเห็นคัมภีร์เนี่ยก็กล่าวว่าหลายพันปีที่ผ่านมาโบสถ์ได้ฆ่าคนของเธออย่างโหดเหี้ยมและขอบคุณที่โบสถ์ฆ่าชีวิตผู้คนมากมายซึ่งมากกว่าการะโรคเสียอีกบาทหลวงไม่ฟังคำยั่วยุและเริ่มทำพิธีแต่เธอเนี่ยก็ร่ายมนต์ทำให้มือของเขาเจ็บบีเมนพยายามจะหยุดเธอแต่เธอกลับพูดคำกล่าวในสงครามทำให้ทุกคนตะลึงเพราะเป็นไปไม่ได้ที่แม่มดจะรู้สิ่งนั้นเดเบลแซกตระหนักได้ทันทีว่าเธอไม่ใช่แม่มดแต่เธอคือซาตานเดเบลแซกเปลี่ยนบทสวดทำให้สิ่งชั่วร้ายในตัวเธอปั่นป่วนจากนั้นเธอเนี่ยก็เริ่มกลายร่างและใช้พลังเผาเหล็กละลายเมื่อหลุดออกมาได้เธอเนี่ยก็ตรงไปหาบาทหลวงเพื่อแย่งคัมภีร์บีเมนพยายามจะหยุดเธอแต่ก็ไม่สำเร็จบาทหลวงจึงสาดน้ำมนต์ใส่ทำให้ปีศาจเจ็บปวดและหนีเข้าไปในวิหารจากนั้นบีเมนเนี่ยก็บอกให้คายไปหาน้ำมนต์เพื่อไปต่อสู้กับปีศาจเมื่อคายนำน้ำมนต์กลับมาบีเมนเนี่ยก็ห้ามเขาไม่ให้ไปต่อสู้แต่คายกลับแน่วแน่ที่จะทำตามคำสาบานของอัศวินแม้เขาจะต้องตายบีเมนที่เห็นถึงความตั้งใจเนี่ยก็แต่งตั้งเขาเป็นอัศวินระหว่างที่กำลังค้นหาปีศาจพวกเขาก็ครุ่นคิดว่าทำไมปีศาจถึงไม่หลบหนีทั้งๆที่มันเนี่ยมีโอกาสพอนึกย้อนกลับไปว่าทุกคนที่ตายคือคนที่พยายามจะปล่อยมันนั่นก็แสดงว่าปีศาจตั้งใจจะมาที่วิหารนี้ตั้งแต่แรกและใครที่ขวางทางมันจะต้องถูกกำจัดเมื่อพวกเขารู้ความจริงนี่ก็รีบออกค้นหาว่าปีศาจต้องการมาที่วิหารทำไมเมื่อเดินเข้ามาในห้องสมุดพวกเขาเนี่ยก็เห็นกลุ่มบาทหลวงที่ตายเพราะติดโรคระบาดและด้านนอกก็มีเมฆดำปกคลุมไปทั่วพร้อมกับฝูงปีศาจที่บินวนอยู่เหนือวิหารและพวกมันก็บินเข้าสู่ร่างของบาทหลวงที่ตายขณะเดียวกันเดเบลแซกเนี่ยก็ค้นพบว่าบาทหลวงกำลังคัดลอกคัมภีร์โซโลมอนเพื่อเป็นอาวุธเอาไว้ต่อสู้กับปีศาจพอบีเมนรู้แบบนั้นก็เข้าใจทันทีว่าปีศาจต้องการคัมภีร์โซโลมอนเล่มสุดท้ายซึ่งเป็นเหตุผลที่มันปลอมตัวเป็นแม่มดและให้พวกเขานำเธอมาที่วิหารเซเวแลกเดเบลแซกเนี่ยก็บอกว่าถ้าคัมภีร์ตกไปอยู่ในมือของปีศาจมนุษย์จะต้องตกอยู่ในความมืดมิดชั่วนิรันดร์จู่ๆเสียงปีศาจเนี่ยก็ดังขึ้นเมื่อพวกเขาเดินไปที่โถงก็เห็นร่างที่แท้จริงของปีศาจซึ่งมันเนี่ยก็เริ่มขอบคุณที่พวกเขาพามันมาที่นี่บีเมนเห็นแบบนั้นก็บอกให้บาทหลวงทำพิธีพอเริ่มสวดมนต์มันเนี่ยก็ขว้างสิ่งของใส่พวกเขาแล้วเผาสำเนาทั้งหมดทิ้งพอลุกขึ้นเฟนซันเนี่ยก็ตระหนักได้ว่าศพของบาทหลวงที่ตายหายไปไม่นานศพบาทหลวงเนี่ยก็พุ่งออกมาจากความมืดเพื่อสังหารดีเบลแซกพวกมันคลานขึ้นไปบนเพดานและกระโดดใส่พวกเขาขณะที่บีเมนพุ่งเข้าไปปกป้องเดเบลแซกก็ค้นพบว่าต้องตัดหัวของพวกมันจึงจะสามารถทำลายปีศาจได้จากนั้นเฟนซันและคายเนี่ยก็ไล่ตัดหัวพวกมันเรียงตัวส่วนเดเบลแซกก็ยังคงทำพิธีต่อไปแต่ทว่าพวกมันมีเยอะเกินไป ทำให้เฟนสันเนี่ยพลาดท่าส่วนเดเบลแซกก็ถูกปีศาจฆ่าทิ้งอย่างไม่ปราณีทันทีที่มันจะคว้าหนังสือบีเมนก็สาดน้ำมนต์ใส่มันทำให้ปีศาจเนี่ยโกรธจัดและบีบคอเขาในจังหวะที่บีเมนเนี่ยกำลังจะขาดใจเฟนสันก็พุ่งเข้ามาช่วยทำให้เขาเนี่ยรอดตายมาได้แต่ทว่าปีศาจกลับใช้ปีกของมันจับเฟนสันไว้และเผาเขาจนกลายเป็นเถ้าถ่านบีเมนรู้สึกเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถช่วยเพื่อนเอาไว้ได้แต่ในจังหวะที่ปีศาจเนี่ยกำลังจะมาจัดการเขาจู่ๆคายเนี่ยก็โผล่มาและเริ่มท่องบทสวดต่อทำให้ปีศาจเปลี่ยนเป้าหมายไปที่คายโชคดีที่บีเมนเนี่ยขวางมันไว้ได้ทันเขาใช้มีดตรึงมันเอาไว้เพื่อให้คายเนี่ยทำพิธีต่อปีศาจดิ้นรนทุรนทุรายด้วยความทรมานมันใช้ปีกแทงบีเมนหลายครั้งแต่เมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นร่างของมันเนี่ยก็ถูกแผดเผาและปลดปล่อยร่างของแอนนาออกมาเมื่อทุกอย่างจบลงคายเนี่ยก็รีบเข้าไปหาบีเมนเพื่อดูอาการบีเมนเนี่ยก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายบอกกับคายว่าจงช่วยปกป้องเธอและเขาก็จากไปต่อมาคายและแอนนาเนี่ยก็มาไว้อาลัยหน้าหลุมศพของทั้งสามซึ่งแอนนาขอบคุณสำหรับการเสียสละที่ทำเพื่อช่วยเธอถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่รู้จักกันเลยก็ตามหลังจากพิธีอำลาทั้งสองเนี่ยก็ขี่ม้าออกไปพร้อมกับคัมภีร์โซโลมอนอาวุธสุดท้ายที่มนุษย์จะใช้ต่อกรกับสิ่งชั่วร้ายและหนังก็ได้ตัดจบไปสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตรงนี้เราก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะวันนี้โอเค Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า